เลยฮะคิงก็มา 72.00 ครับผมโอ้โหทั้งคิงทั้งกิเลนทั้งคิวมาอีก198โอ้โห3,600อีกแล้วครับผม
คำเตือนวิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้มีอายุไม่เกิน 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
กับสวัสดีนะวันนี้อยู่ผมไข่หวานอีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่ในเกมกิเลนครับผมวันนี้จัดทุนไปฮะ110ครับผมเดี๋ยวเราจะมาจัดกันสักตาละ5นะแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดดิ่งดิ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะครับไปกันเลยสิครับผม ไปดูกันก่อนเลยฮะตอนนี้คิงมาหรือเปล่าครับผมโอ้โหคิงมาไหมคิงไม่มาผมฟรีมา1ก่อนเลยฮะ ฟรีมา1ฟรีมา1จัดไปเรือมาโอ้โห เรือมาฟรีมา1ครับผมคิงมาฮะ 2.00 ไปก่อนเลยฮะไปครับผมโอ้โหคิวก็มา 2.00 ไปก่อนครับฟรีมา1คิงจัดมาอีกแล้ว 4.00 ครับผมโอ้โห 3.50 ก็มารัวๆกันไปก่อนเลยโอ้โหไปฮะ 19.50 ครับผมเอาแล้วฮะผักสลัดมาก่อนเลย 405 ครับผมโอ้โหเจก็มาไปครับรัวๆฮะรัวๆไปกิเลนมา3หัวครับ207ครับผม207ไปดีฮะโอ้โห ไปครับผมยาวๆกันไปนะฮะ <coughs> ไปฮะตอนนี้200ไปแล้วฮะ200 220 203 204 205ไปแล้วครับผมโอ้โหเอาละฮะทะลุ300ด้วยครับผม300ฮะโอ้โห300ไปแล้วครับผมโอ้ยเอาละฮะตอนนี้400 500 600 644ครับผมจัดไปฮะเบาเบาเบาๆฮะเบาเบาเบาๆครับผมไปฮะต่อกันเลยขยับกันหน่อยครับผม จัดกันไปฮะตาละ20ไปครับยาวๆฮะรัวๆกันไปก่อนเลยครับผม ไปครับตอนนี้ดูมาโอ้โหดูมา <laughs> โอ้โหดูมาไม่ใช่ดูใบนะครับโอ้โหถ้าบูใบนี่โอ้โหเอานะฮะไปฮะคิงมาเอมาครับผมโอ้โห 36.00 50.00 ก็มา10มาโอ้โหกิเลนมาอีกเอา10มากิเลนมา 72.00 โอ้โหแล้วครับผมตอนนี้839แล้วกิเลนมา7หัวโอ้โห 3,800ไปดิครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะ จัด <laughs> ตึงครับผมจัดไม้แรกไปโอ้โห 3,000 กว่าโอ้โห เอาแล้วครับผมตอนนี้โอ้โห รัวกันไปเลยครับรัวหรือรั่วครับผมมาแล้วตอนนี้จัดไปฮะโอ้โห 1,100ไปแล้วฮะ 1,100ไปแล้วครับผมโอ้โห โอ้ไม้1ไม้2ไม้3ที่ยิ่งกว่าวิ่งผัดอีกนะครับตอนนี้จัดไปฮะโอ้โห 4,000 นะ4018ครับผมจัดมาดีครับผมโอ้โห เอาแล้วครับตอนนี้โอ้โหรัวๆกันไปฮะอย่างนี้ต้องขยับอีกแล้วกระแทกให้จัดให้หนักโอ้โหเอาแล้วหนักก่อน60ไปก่อนเลยครับผมโอ้โห โอ้โห เอาละฮะไปดูต่อเลยครับผมโอ้โห จุกครับผมจุกหลังนะครับผมมาตอนนี้ไปดูก่อนเลยครับ ไปฮะไปฮะโอ้โห เอาละครับผมฟรีมา1มา2โอ้โห จัดกันไปยาวๆฮะยาวๆฮะโอ้โหเอาแล้วครับผมไปฮะเจมาหรือเปล่าโอ้โหเจไม่มาครับผมโอ้โหเอาแล้วฮะไปดิครับไปดิครับโอ้โหรัวๆไปก่อนเลยฮะตอนนี้ไปฮะ 3,900 บอก10มาก่อน 18.00 ไปก่อนเลยฮะคิงก็มา 72.00 ครับผมโอ้โหทั้งคิงทั้งกิเลนทั้งคิวมาอีก198โอ้โห3,600อีกแล้วครับผมโอ้โหเอาละฮะรัวๆกันไปครับโอ้โหผักสลัดมาอีกโอ้โหเอาละฟรีมา1มา2มา2ครับผมโอ้โห โอ้โหไปแล้วครับ 2,100 ครับผม 2,200 2,300 2,400 จัดไป 2,500 2,600 โอ้โห 27 28 29ทะลุ 3,000 ไปแล้วครับผมโอ้โห 3,500 3,700 4,000 ไปแล้วครับผม รัวๆฮะรัวๆกันไปอู่ 5,000 6,000โอ้โห 7,500 ครับผม 7,500 เอาแล้วครับผมโอ้โหต้องจัดอีกจัดกันไปยาวๆตาละร้อยกันไปเลยโอ้โหเอาละฮะไปฮะตอนนี้ 11,000 แล้วครับผม 11,000 รัวไปฟรีมา1ฟรีมา1จัดไปครับผมโอ้โหเอาแล้วตอนนี้10มาหรือเปล่า10มาไหมฮะ10ไม่มาครับผมฟรีมา1ฟรีมา2ครับผมเจมาก่อนเลย 120.00 ไปเลยครับผมโอ้โหเอาละฮะ400ก็มากิเลนก็มีฟรีอีก2คิวอีกมา 160.00 แม่10มาแล้วครับผมจัดมาอย่างนี้โอ้โห360 360 เอมากิเลนมาฟรีมา1มา2มา3โอ้โห 12,000ไปแล้วครับผมโอ้โหจัดมาอย่างนี้ฮะ ยาวๆกันไปเลยครับผมโอ้โหรัวๆไปฮะ เอาแล้วครับผมตอนนี้ไปดูกันก่อนเลยโอ้โหจัดมาอย่างนี้โอ้โห 2,800 ครับผมโอ้โหสำหรับวันนี้นะครับผมโอ้โห บวกมานะฮะ 13,000 ครับผมชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ